สวัสดีครับวันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมาสอนทำของเล่นเครื่องยิงจากดินสอกดนะครับนี่จะเป็นดินสอกดแบบนี้นะครับนี่ ลักษณะของเครื่องยิงนะครับ ก็จะเป็นตัวดินสอแบบนี้เลยนะครับ ใช้หนังยางนะครับ แค่2เส้นนะครับ จากนั้นก็ ใช้กระสุนเป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ แต่พี่แมนขอย้ำนะครับว่ามันอันตรายนะครับ อย่านำไปใช้ยิงใครนะครับ หรือว่าห้ามเล่นยิงกับเพื่อนนะครับ เอาไว้ใช้ยิงเป้าอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราไปรับชมขั้นตอนวิธีทำกันได้เลย นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมตัว ดินสอกดก่อนนะครับ เป็นดินสอกดที่มันเอาสีเขียวแล้วกัน โอเค สีเขียวนะครับ นี่ อันนี้พี่แมนก็จะแกะตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็แกะตรงส่วนท้ายมันนะครับ หรือว่าตรงตูดของปลายดินสอกดนะครับ นี่ดึงออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะดึงง่ายนะครับ ใช้นิ้วบีบเอาก็ดึงหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็กดตรงส่วนหัวนะครับ แล้วก็เอาไส้ออกมาให้หมดนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ เราจะใช้ตัวดินสอสลับไส้แบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะมันจะมีตัวรูนะครับ นี่ตัวรูนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ใช้หนังยาง2เส้นนะครับ นี่พี่แมนจะใช้ตัวเส้นนี้ก่อนนะครับ โดย พี่แมนจะเอาตัวปลายนะครับ เป็นตัวใส่ยิงนะครับ นี่ แล้วก็เอาหนังยางนะครับ ติดไว้แบบนี้นะครับ เอานิ้วชี้นะครับ กดไว้นะครับ จากนั้นก็นิ้วหัวโป้งนะครับ กดไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นใช้หนังยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ปุ๊บ นี่ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ดึง มัดให้แน่นเลยนะครับ นี่มัดให้แน่นเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ จัดระเบียบของหนังยางนะครับ ที่ใช้ตัวยิงนะครับ นี่ให้สวยงามนะครับ แบบนี้เลย นี่เสร็จแล้วครับ แค่นี้เลยครับ นี่ อันนี้จะเป็น เครื่องยิงจากดินสอสลับไส้นะครับ นี่ ปึ๊บ จากนั้นก็ใช้ตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ นี่นะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แต่ห้ามพี่แมนย้ำนะครับ ห้ามเอาไปยิงใส่ใครนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะครับ นี่ ขั้นตอนวิธีการยิงนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดึงหนังยางเส้นที่เราทำไว้เพื่อไว้ยิงนะครับ นี่ เอามาทาบกับตัวไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึงแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่แมนจะไปทดสอบการยิงกับเป้าให้ดูนะครับผม นี่นะครับเราก็จับดีๆนะครับระวังมันกระเด็นเข้าตาด้วยนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะนี่เป็นไงครับ แรงมากเลย ก็โอเคนะครับพี่แมนไปทดสอบยิงให้ดูแล้วนะครับมันมีความแรงอยู่นะครับพี่แมนขอย้ำนะครับว่า ห้ามเอาไปยิงใส่เพื่อนนะครับหรือว่าห้ามเอาไปยิงใส่กับของสิ่งมีชีวิตนะครับเพราะว่ามันเกิดอันตรายได้เข้าตาอาจจะตาบอดได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยก่อนจบนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ